วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มในกันในวันปีใหม่ขดเครื่องเรื่องไรจงอภัยให้กันสิ้นกันที่ปีเก่าหมดทุกคืนเศร้าเหงาทิ้งกันสิ้นกันที่ปีใหม่ไอ้มันสุขใจสุขใจตัวกัน เฮ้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 สุขใจตัวกันรื่นเริงเฉลิมสุขใหม่จ้ารื่นเริงเฉลิมสุขใหม่ร่วมจิตร่วมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีสุขสันต์เรามีชุ่มชื่นเจิดชัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันก็ให้สุขสันต์ตัวกันเอ้ยเออเออทิ้งกันน้อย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 ทิ้งน้อยทิ้งน้องน้อย สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ วรุตาขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ใน ทั่วโลกนี้นะคะ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักพิทักษ์รักษา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆและท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตใจก็ดีคิดดีทำดีพูดดีความดีก็จะอยู่กับเราตลอดไปความดีจะช่วยปกป้องคุ้มครองรักษาเรา แม้กระทั่งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าด้วยค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันปีใหม่ไทยนี้แล้วก็ตลอดไปค่ะ วันนี้เป็นวันดีวรุตาก็อยากมาทักทายกับทุกๆท่าน อยากส่งความสุขความรักและความห่วงใจจากวรุตาไปหา พี่ๆเพื่อนๆน้องๆและท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านที่คอยให้กำลังใจวรุตามาตลอด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ไม่เคยทิ้งวรุตาไปไหนกันเลยอยู่เคียงข้างกันตลอดเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้กับวรุตาสำหรับช่องเล็กๆแบบนี้วันนี้เป็นวันดีก็เลยเป็นวันที่ปลื้มอกปลื้มใจมากๆเลยค่ะ โอกาสที่วรุตาจะได้มาฉลอง เทศกาลวันสงกรานต์แบบนี้แทบจะมีน้อยมากเพราะทุกครั้งที่กลับมาบ้านก็ไม่เคยตรงวันสงกรานต์เลยค่ะ วรุตาฟังเสียงนกที่อยู่นอกบ้านค่ะ เขาส่งเสียงกันเหมือนจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆท่าน ฟังเสียงเขานะคะ ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเราถือว่าเป็นสิ่ง เป็นความผูกพัน เป็นบุญที่เราได้เคยทำร่วมกัน เขาถึงได้มาวนเวียนอยู่รอบตัวเราเอง ได้มาส่งเสียงให้เราได้ยิน ได้มีสายลมพัดผ่านให้เรารู้สึกสบาย ได้มีแสงพระอาทิตย์ทำให้เรารู้สึกอบอุ่น แม่คงคาก็ไหลพัดผ่านมาทำให้เราได้รู้สึกเย็นสบายรวมถึงแม่ธรณีทำให้เราได้มีที่ยืนค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราเป็นตัวตนมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณสรรพสิ่งที่ทำให้เราได้มีชีวิต ขอบคุณสรรพสิ่งที่ทำให้เราได้มีความสุข และก็ขอบคุณสรรพสิ่งที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้เจอกับทุกๆท่านในวันนี้ด้วยค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามา ก็รู้สึก ดีมากๆเลยค่ะ ดีที่เราได้มีชีวิตได้มาชื่นชม กับสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวเราแบบนี้ <coughs> รู้สึกดีใจ รู้สึกว่าตัวเองโชคดี รู้สึกว่า เรา มีแค่นี้เราก็ดีแล้วค่ะ รู้สึกพอแล้ว รู้สึกอิ่มแล้ว รู้สึกว่า มัน มันไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้อีกแล้ว <coughs> ก็ <coughs> อยากให้ทุกๆท่านได้มีความสุข แล้วก็ ยินดีกับสิ่งที่เรามี พอใจกับสิ่งที่เราได้ เพราะนั่นคือความสุขของเราจริงๆ ความสุขที่เราได้อยู่กับปัจจุบัน ความสุขที่เป็นของแน่นอน ที่เขายืนอยู่ตรงหน้าพร้อมที่จะหยิบยื่นความสุขให้กับเรา วันนี้ วรุตาก็ดีใจ แล้วก็มีความสุขมากๆ ที่ได้มาทักทายกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆและท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่าน ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกัน ได้ทำความรู้จักกัน ได้มาเป็นเพื่อนกัน ได้มาเป็นพี่ ได้มาเป็นน้อง ได้อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เจอ ว่าเราจะได้พบ แต่เราก็ได้เจอได้พบกันแล้วค่ะ ถือว่าเราได้มีบุญวาสนาต่อกัน ก็ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆเลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้วรุตาก็ยังปรารถนาครั้ง ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายจะเป็นครั้ง ที่จะมีตลอดหลอดไป อยากให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขตลอดไป เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปไหว้พระนิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อีกนิดนึงนะคะ วรุตาร้องเพลงอาจจะดำน้ำไปนิดนึง ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย